สวัสดีครับผมก้าวนะครับวันนี้ 14 พฤษภานะครับก็คือวันเลือกตั้งนะครับผมแล้วก็ผมไปใช้สิทธิ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ข่าวว่ามีคำถามมาเดี๋ยวจะถามผมนะครับ คำถามที่ 1 คือรัฐบาลในฝันเป็นยังไงนะครับ สำหรับผมนะครับ ไม่ต้องในฝันเลยครับรัฐบาลเอา รัฐบาลที่อยู่กับความเป็นจริงพอครับ รัฐบาลที่รู้ลำดับความสำคัญ ว่าอะไรที่ จะ จัดงบประมาณไปใช้ลงทุนลงแรงไปใช้กับสิ่งนี้ แล้วมันเกิดผลประโยชน์ที่ดีที่สุดสำหรับประเทศนะครับผม คนที่ มีตรรกะ ที่ไม่ผิดเพี้ยนนะครับแล้วก็แน่นอนเรื่องของผลประโยชน์เข้าตัวเองเนี่ยคือคนที่มาทำงานตรงนี้ก็เราก็คาดหวังให้เป็นคนที่เขาอยากทำเพื่อภาพรวมอยากทำเพื่อส่วนรวมอย่างแท้จริงอะไรเงี้ยครับผม แต่ใจผมรู้สึกผมเชื่อในการศึกษา ว่าอย่างน้อยๆที่สุดแล้ว การศึกษาที่ดีที่เหมาะสมแล้วก็ มันต้องลงลึกไปถึงรายละเอียดว่าแบบ อย่างที่เราได้ยินกันบ่อยๆคือคนไทยชอบใช้ไม้บรรทัดเดียวอะครับ แล้วผมรู้สึกว่าสิ่งนี้มันต้องเปลี่ยนได้แล้วก็คือ เด็กทุกคนมีความพิเศษมีความเก่งที่แตกต่างกันเราอยากให้การศึกษาไทยมันปฏิรูปไปเพื่อ support สิ่งนั้นแล้วทำให้เด็กทุกคนรู้ว่าตัวเองเกิดมาแล้วคุณก็มีดีนะคุณมีดีทุกคนแหละแค่มันแตกต่างกันไปนะครับ ก็ ฝากไว้แค่นี้สำหรับรัฐบาลที่เราอยากได้รัฐบาลของความเป็นจริงที่เราอยากได้นะครับ ครับก็คำถามที่2นะครับฝากอะไรถึงรัฐบาลชุดใหม่นะครับผมก็ ก่อนจะฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่อยากฝากถึงกกต.นะครับก็ขอให้การนับ กกต.ในฝันคืออยากให้ มีการนับคะแนนที่โปร่งใสนะครับแล้วก็ ไม่มีบัตรเขย่งครับ อยากให้มันแฟร์ที่สุดนะครับเพราะว่าอยากให้มาจากเสียงประชาชนจริงๆถ้ามันมาจากเสียงของประชาชนจริงๆแล้ว มันจะยังไงเราก็ยอมรับได้เพราะว่านี่คือประชาธิปไตย เราให้สิทธิ์เสียงข้างมากนะครับผม แล้วก็ฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่ก็คงนั่นแหละครับอยากให้เรียงลำดับความสำคัญ เกี่ยวกับ เรื่องของงบประมาณนะครับเพราะตอนนี้ก็ถ้าเราไปเช็คตัวเลขดูเราก็จะรู้เลยว่างบประมาณบางอย่างอย่างเช่นทหารอย่างเงี้ยได้เยอะมากแต่ในขณะที่การพัฒนาศิลปะซึ่งเราหวังจะใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในการตีตลาดทั่วโลกเนี่ยพูดกันอยู่นั่นแต่ว่าจริงๆงบประมาณมันน้อยมากนะครับ ตอนนี้เด็กต้องดิ้นรนกันเองนะครับอันนี้คือในมุมของคนทำงานศิลปะนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันสำคัญกว่านั้นแหละก็อยากให้จัดการงบประมาณได้อย่าง มีตรรกะนะครับแล้วก็ เหมาะสมครับ ไอ้เรื่องไม่โกงเนี่ยก็คือ ก็คือ ผมไม่รู้มันห้ามกันได้ไหมนะพอไปถึงเวลาจังหวะนั้นอ่ะไม่โกงก็ดีครับ แต่ยังไงต่อถ้าคุณจะโกงนะคุณก็คิดไป คุณให้คุณรำลึกไว้เสมอเลยว่าถ้าคุณโกงอ่ะนั่นอ่ะคือเงินที่มาจาก หยาดเหงื่อของประชาชนที่ทำงานบางคนหาเช้ากินค่ำแล้วก็ยังต้องมาจ่ายภาษีคุณยังไปโกงคนพวกนั้นอ่ะให้คุณได้อยู่ในห้องแอร์สบายอ่ะคุณคิดเอาเองแล้วกัน ว่าถ้าชีวิตหลังความตายมีจริงอ่ะคุณจะไปอยู่ที่ไหน ผมพูดแค่นี้แหละ